ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ยามนี้ฟงเฉินได้รู้แล้วว่าเฉินเซี่ยงมีความแข็งแกร่งที่ไม่ธรรมดาและถึงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถทำผลงานได้ดีในงานชุมนุมเซียนอมตะแต่เขาจะไม่ตายที่นั่นแน่นอน พี่ชายฟงท่านรีบกลับมาเร็วๆล่ะ เฉินเซี่ยงพยักหน้า ฟงเฉินรีบออกไปอย่างรวดเร็วเขาได้สะสมความมั่งคั่งจากการประกอบธุรกิจภายในเมืองอันหลงเอาไว้มากมายตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่เขาเลือกที่จะกระจายทรัพย์สินเหล่านั้นเก็บไว้ในหลายๆจุด เขาไม่ได้ใช้อุปกรณ์จัดเก็บเพราะเขาเกรงว่าตนเองอาจถูกช่วงชิงหรือขโมยอุปกรณ์จัดเก็บไปพร้อมกับความทรัพย์สินทั้งหมด ไม่นานหลังจากที่ฟงเฉินออกไปปีศาจจนพาไม่เทียนก็กล่าวขึ้นน้องชายเฉินมีกลุ่มคนกำลังมุ่งหน้ามาที่นี่ ดูเหมือนว่ากลุ่มอันหลงจะรู้แล้วว่าคนที่พวกมันส่งมาถูกฆ่าตายหมดแล้ว ทางด้านของฟงเฉินก็รับรู้การมาของกลุ่มอันหลงเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงไม่ได้เก็บสิ่งของสำหรับตัวเองอีกต่อไปโดยเลือกที่จะวิ่งกลับมาหาเฉินเซี่ยงอย่างรวดเร็ว ไม่ดีแล้ว ครั้งนี้พวกนั้นมาเยอะมาก เราต้องรีบไปจากที่นี่ ฟงเฉิน กล่าว แต่แทบจะทันทีที่เขากล่าวจบกลุ่มคนหลายร้อยคนก็พุ่งลงมาจากอากาศอย่างกระทันหัน คนของกลุ่มอันหลงหลายสิบคนก่อนหน้านี้ล้วนแล้วแต่มียันสื่อสารติดตัวอยู่ก่อนที่พวกเขาจะตายไปนั้นพลังปราณได้เล็ดลอดออกมาจากร่างกายของมันเข้าไปในยันสื่อสารนั่นทำให้กลุ่มอันหลงสามารถรับรู้ตำแหน่งงอและสถานการณ์ของพวกมันได้ตลอดเวลาดังนั้นทันทีที่พวกมันทั้งหมดถูกกำจัดไปนั้นกลุ่มอันหลงก็ได้รับรู้และรีบมุ่งหน้ามาที่นี่ทันที ให้พวกเราจัดการเอง ปีศาจจนพาไม่เทียนกล่าวพร้อมกับทะยานออกไป ขณะเดียวกันกูหลิงสู้ก็ติดตามไปอย่างใกล้ชิดสองสาวพี่น้องร่วมมือกันสังหารสมาชิกกลุ่มอันหลงกว่าร้อยคนอย่างง่ายดายราวกับพลิกฝ่ามือ ฟงเฉินแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเองแม้แต่น้อย ความแข็งแกร่งของกูหลิงสู้และปีศาจจนพาไม่เทียนสูงส่งเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้และพวกนางยังแข็งแกร่งยิ่งกว่าสาวกของนิกายวิธีเซียนอมตะด้วยซ้ำกลุ่มอันหลงกว่าร้อยคนถูกสังหารภายในพริบตา แต่ทว่าหลังจากนั้นอีกกลุ่มใหญ่ก็ติดตามมาอย่างรวดเร็ว ครั้งนี้มันเป็นบุตรชายเจ้าเมืองอันหลงที่เดินทางมาด้วยตัวเองใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งขณะที่ลอยอยู่กลางอากาศ ฟงเฉินเจ้ากล้ามาก ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะซ่องสุมกำลังอย่างลับๆตลอดหลายปีที่ผ่านดูเหมือนว่าเจ้าจะชิงเมืองอันหลงไปจากท่านพ่อของข้าใช่ไหม บุตรชายเจ้าเมืองคำรามลั่น แม้ว่าเสียงของเขาจะยังอยู่ไกลออกไปมากแต่ทุกคนต่างก็รู้ได้ทันทีว่านี่คือเสียงของบุตรชายเจ้าเมือง มีการต่อสู้เกิดขึ้นภายในอาณาเขตของฟงเฉินมีคนจำนวนมากเสียชีวิตลงที่นี่และเหตุการณ์ครั้งนี้ก็แพร่กระจายออกไปทั่วทั้งเมืองอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครคาดคิดว่าชายกลางคนผู้มากมิตรจะกล้าแข่งข้อกับกลุ่มอันหลงโดยถึงขั้นใช้กำลังเข่นฆ่าสมาชิกกลุ่มอันหลงไปกว่าร้อยคน ในเวลาเดียวกันนั้นเฉินเซี่ยงก็เรียกกระจกเทพหกวิถีออกมาเขารู้ดีว่าสถานการณ์เริ่มเลวร้ายมากขึ้นเรื่อยๆหากเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่ช้าก็เร็วเจ้าเมืองจะต้องปรากฏตัวออกมาด้วยตัวเองแน่นอน ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถอยู่ที่นี่อีกต่อไปได้และเขาก็ไม่ต้องการกลายเป็นจุดสนใจมากเกินไปแม้แต่นิดเดียว เขาพาฟงเฉินกระโดดขึ้นไปบนกระจกเทพหกวิถีก่อนจะเรียกกูหลิงสู้และปีศาจจนพาไม่เทียนให้มาสมทบ กูหลิงสู้และปีศาจจนพาไม่เทียนยังไม่ได้หยุดยั้งการเคลื่อนไหวของตัวเองในสายตาของพวกนางและบุตรชายเจ้าเมืองไม่ใช่คนดีแม้แต่น้อย ดังนั้นพวกนางจึงทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าสังหารบุตรชายเจ้าเมืองในการโจมตีครั้งเดียวก่อนจะร่อนลงมาบนกระจกเทพหกวิถีอย่างเรียบง่ายฟงเฉินตกใจอย่างมากแล้วเมื่อได้ยินเฉินเซี่ยงกล่าวว่าจะสังหารบุตรชายเจ้าเมืองแต่เขาไม่คิดมาก่อนจริงๆว่าบุตรชายเจ้าเมืองจะถูกสังหารลงจริงๆอีกทั้งยังเป็นการสังหารในพริบตาอีกด้วย กระกระจกเทพหกวิถีบินออกจากเมืองอันหลงด้วยความรวดเร็วมุ่งตรงไปยังทิศทางที่ฟงเฉินชี้นำบุตรชายเจ้าเมืองถูกสังหารกลุ่มอันหลงกว่าร้อยคนถูกกวาดล้างเหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วทั้งเมืองและแม้แต่เมืองอื่นๆก็ยังรับรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ ท้ายที่สุดแล้วเมืองอันหลงก็ยังเป็นหนึ่งในเมืองที่มีขนาดใหญ่แม้ว่ามันจะไม่ใช่เมืองที่มีความมั่งคั่งมากนักก็ตามที ในดาวมังกรสวรรค์แห่งนี้คฤหาสน์เจ้าเมืองคือขุมกำลังที่ทรงอำนาจมากที่สุดในแต่ละเมืองเพราะเจ้าเมืองแต่ละเมืองจะให้การพัฒนาขุมกำลังของตนอย่างต่อเนื่อง ยิ่งไปกว่านั้นคฤหาสน์เจ้าเมืองและนิกายทรงพลังยังมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันอย่างมากและคฤหาสน์เจ้าเมืองอาจถือได้ว่าเป็นหนึ่งในกองกำลังของนิกายทรงพลังเหล่านั้น ดังนั้นการที่บุตรชายเจ้าเมืองถูกสังหารจึงนับว่าเป็นเรื่องร้ายแรงอย่างไม่ต้องสงสัย ผู้สนับสนุนของเจ้าเมืองส่วนใหญ่ก็คือนิกายวิถีเซียนอมตะ ดังนั้นนิกายวิถีเซียนอมตะจึงคาดเดาเอาว่าอาจมีบางคนกำลังพุ่งเป้ามาที่พวกเขา การคาดเดาเช่นนี้แพร่กระจายออกไปอย่างบ้าคลั่งนอกจากนี้ยังมีข่าวลือหนาหูกระจายออกไปอีกว่ามีการต่อสู้อย่างลับๆในเงามืด อย่างไรก็ตามไม่มีใครคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เป็นเพียงเพราะเฉินเซี่ยงต้องการปกป้องตัวเองเท่านั้น การต่อสู้ที่เกิดขึ้นไม่ได้รุนแรงมากเกินไปทั้งปีศาจจนพาเมอร์เทียนและกูหลิงสู้ต่างก็เคลื่อนไหวอย่างเฉียบขาดพวกนางสามารถกำจัดศัตรูทั้งหมดได้ในเวลาอันสั้นก่อนที่ใครจะทันได้ตอบสนองด้วยซ้ำภายในกระจกเทพหกวิถีฟงเฉินรู้อึดอัดอย่างมากเขารู้ดีว่าเฉินเซี่ยงมีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดาและสาวใช้สองคนข้างกายเขายังเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าวางตัวแบบสบายๆเช่นเดียวกับก่อนหน้านี้ พี่ชายฟงท่านไม่ต้องกังวลไปหรอก ท่านเพียงแค่ต้องหาสถานที่แห่งใหม่และเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง มันจะไม่มีปัญหาใดกับท่านเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม น้องชายเฉินทำไมข้าถึงรู้สึกว่าเจ้ามีประสบการณ์กับเรื่องแบบนี้มากกว่าข้า ฟงเฉินกล่าวด้วยรอยยิ้มเหยเกแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามตอนนี้ข้าถูกหมายหัวแล้วและสหายหลายคนของข้าต่างก็พยายามติดต่อหาข้าเพื่อหาตำแหน่งปัจจุบันดูเหมือนว่าพวกเขาจะต้องการจับตัวข้าไปแลกเปลี่ยนกับเงินรางวัล นั่นไม่ใช่ปัญหาหรอกคิดว่าท่านสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้อยู่แล้วเฉินเซี่ยงกล่าวไม่นานทุกคนก็ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นไปเอง หวังหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นฟงเฉินพยักหน้าเบาๆพี่ชายฟงเมืองหลงสู้อยู่อีกไกลไหมด้วยความเร็วขนาดนี้มันต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะไปถึง เฉินเซี่ยงถาม อาจต้องใช้เวลา สองถึงสาม วัน ไม่ใช่ว่าความเร็วระดับนี้จะไม่เร็วแต่เป็นเพราะดาวมังกรสวรรค์กว้างใหญ่มากเกินไปฟงเฉินกล่าว ทันทีที่เขากล่าวจบกระจกเทพหกวิถีก็พุ่งทะลุมิติอย่างกระทันหันและหลังจากการทะลุมิติหลายครั้งทุกคนก็สามารถมองเห็นโครงสร้างของเมืองเล็กๆบนพื้นดินเบื้องล่าง เมื่อมองจากมุมสูงพื้นที่ด้านล่างก็ดูเหมือนเป็นแค่เมืองเล็กๆแต่เมื่อเริ่มลดระดับการบินลงก็จะพบว่าเมืองนี้มีขนาดใหญ่มาก อีกทั้งยังมีผู้คนอาศัยอยู่จำนวนมากอีกด้วยซึ่งที่นี่ก็คือเมืองหลงสู้ฟงเฉินตกตะลึงอย่างมาก เมื่อได้เห็นพาหนะห่อเหินที่สามารถทะลุมิติได้ในความคิดของเขาแล้วพาหนะห่อเหินเช่นนี้ไม่อาจประเมินค่าได้และแม้แต่นิกายวิธีเซียนอมตะก็ไม่สามารถมีไว้ครอบครอง นอกจากนี้การควบคุมพาหนะห่อเหินเช่นนี้จำเป็นต้องใช้พลังงานอย่างมากแต่ดูเหมือนว่าเฉินเซี่ยงจะไม่ได้มีหลักฐานพลังที่สูงนัก เช่นนั้นแล้วเขาสามารถควบคุมมันได้อย่างไร ทันใดนั้นฟงเฉินก็เหลือบมองไปยังสองสาวใช้ปีศาจจนพาไม่เทียนและกูหลิงสู้ด้วยความกลัวที่สะท้อนอยู่บนดวงตาของเขา เขาเชื่อว่าอาจารย์ของเฉินเซี่ยงจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยามันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่รอบตัวเฉินเซี่ยงจะมีคนที่แข็งแกร่งเช่นนี้เกาะติดกับเขาเพราะผู้เชี่ยวชาญทรงพลังหลายคนมักจะผูกติดกับผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาพวกเขามักจะทำงานต่างๆให้กับผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาเพื่อแลกเปลี่ยนกับยาที่จะช่วยให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างรวดเร็ว และในความเป็นจริงแล้วมันก็คล้ายๆกันนี้ปีศาจจนพาเมื่อเทียนและกูหลิงสู้ยินดีที่จะติดตามและทำสิ่งต่างๆให้กับเฉินเซี่ยงนั่นก็เป็นเพราะเฉินเซี่ยงคือผู้ล้ำเลิศในวิธีปรุงยา ไม่เช่นนั้นแล้วไม่ว่าเฉินเซี่ยงจะมีความหล่อเหลามากเพียงใดมันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้หญิงที่แข็งแกร่งอย่างพวกนางจะยอมติดตามเขา ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขานอกจากการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วพวกเขายังมีแรงจูงใจอย่างลึกซึ้งต่อกันอีกด้วยและเหตุผลหลักๆก็คือปีศาจจนพาไม่เทียนและกูหลิงสู้ต้องพึ่งพาเฉินเซี่ยงเพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น นี่หรือเมืองหลงสู้ ไม่รู้ว่าจะมีสาวกของนิกายเหยาเทียนอยู่ที่นี่บ้างหรือไม่ เฉินเซี่ยงพึมพำ น้องชายเฉินอย่าบอกนะว่าแท้จริงแล้วเจ้าเป็นสาวกของนิกายเหยาเทียนฟงเฉินถามพวกเจ้าทั้งสามดูเหมือนสาวกพวกนั้นจริงๆไม่หรอก เฉินเซี่ยงส่ายศีรษะพลางยิ้มบางพี่ชายฟงพูดตามตรงแล้วเราต้องการเข้าสู่นิกายเหยาเทียน เพราะอาจารย์ของข้ามีความเกี่ยวพันกับนิกายเหยาเทียน ดังนั้นข้าจึงต้องตามหาสาวกนิกายเหยาเทียนพี่ชายฟงพอจะช่วยข้าได้ไหม ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่ ฟงเฉินกล่าวเมื่องานชุมนุมเซียนอมตะใกล้จะเริ่มขึ้นจะมีสาวกจากนิกายมากมายมารวมตัวกันที่เมืองหลงสู้ข้าจะพยายามอย่างดีที่สุดในการตามหาสาวกของนิกายเหยาเทียน เฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพหกวิถีให้ลงจอดด้านนอกเมืองเพราะน่านฟ้าเหนือเมืองหลงสู้ไม่อนุญาตให้มีใครก็ตามบินผ่านได้ หากฝ่าฝืนกฎนี้จะถูกจับกุมโดยคนของนิกายมังกรอี้เทียนที่คอยเฝ้าระวังน่านฟ้าตลอดเวลาทันที อย่างไรก็ตามการเข้าเมืองหลงสู้ค่อนข้างง่ายมากเพียงแค่ยอมจ่ายค่าธรรมเนียมแรกเข้าก็สามารถเดินทางเข้าออกเมืองได้อย่างอิสระภายในระยะเวลาสามเดือน ในอดีตฟงเฉินยังเคยเดินทางมายังเมืองหลงสู้อยู่บ่อยครั้งนั่นทำให้เขาคุ้นเคยกับกฎระเบียบต่างๆของเมืองเป็นอย่างดีแต่ทว่าตอนนี้เขากลายเป็นผู้ต้องสงสัยและกลายเป็นเป้าหมายที่มีค่าหัว ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าประมาทแม้แต่นิดเดียว ยิ่งไปกว่านั้นเขายังมีคนรู้จักมากมายภายในเมืองหลงสู้ ในตอนนี้แทบทุกคนรู้ว่าฟงเฉินมีค่าหัวที่สูงมาก ดังนั้นฟงเฉินจึงต้องหลีกเลี่ยงการพบกับคนรู้จักเป็นอันดับแรก ฟงเฉินไม่สามารถไว้ใจใครได้อีกต่อไปแม้ว่าเขาจะคุ้นชินกับการถูกเอารัดเอาเปรียบและการถูกทรยศแต่เขายังคงวางตัวอย่างตรงไปตรงมาต่อสหายของเขาทว่าตอนนี้มันต่างออกไปเขาให้ความสำคัญต่อตัวเองและระวังตัวจากสหายทั้งหมดของเขา เพื่อไม่ให้เฉินเซี่ยงและคนอื่นๆต้องตกที่นั่งลำบากเพราะตนเองฟงเฉินได้แยกตัวออกไปทันทีที่เฉินเซี่ยงและสองสาวเข้าพักในโรงเตี๊ยมฟงเฉินให้เหตุผลว่าเขามีสถานที่ที่ต้องไปและมีบางสิ่งที่เขาต้องทำดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเขาเขา นอกจากนี้ฟงเฉินยังคงต้องการช่วยเฉินเซี่ยงตามหาสาวกของนิกายเหยาเทียนท้ายที่สุดแล้วตอนนี้เขาก็ไม่มีอะไรให้ทำมากนัก เฉินเซี่ยงได้พาปีศาจจนพาเมื่อเทียนและกูหลิงสู้เข้าไปภายในโรงเตี๊ยมโดยที่กลุ่มของเขาจองห้องพักชุดใหญ่ในชั้นสูงสุดของโรงเตี๊ยม แม้ว่าแถบโรงเตี๊ยมแห่งนี้จะไม่ใช่พื้นที่ที่รุ่งเรืองที่สุดของเมืองแต่มันก็ยังเต็มไปด้วยผู้คนพลุกพล่าน เฉินเซี่ยงยืนอยู่บนระเบียงพลางกวาดตามองออกไปในเมืองยามค่ำในเวลานี้ทั้งเมืองอยู่ในความสงบสุขแต่ทว่าความสงบสุขเป็นเพียงเปลือกนอกของดาวดวงนี้เท่านั้น มหานภาศักดิ์และวัฏจักรท้าพิภพมีกรณีพิพาทและไม่มีใครรู้ว่าความโกลาหลครั้งใหญ่จะปะทุขึ้นมาเมื่อไหร่ มันเป็นเพราะเราจัดการทุกอย่างได้ไม่ดีพอ มันจึงทำให้พี่ชายฟงต้องตกที่นั่งลำบากเช่นนี้กูหลิงสู้กล่าวอย่างรู้สึกผิด เป็นเพราะเราไม่รู้ว่ายังมีขุมกำลังอยู่เบื้องหลังกลุ่มอันหลงไม่เช่นนั้นเราคงจัดการทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบแล้ว ปีศาจจนพาไม่เทียนรู้สึกผิดเล็กน้อยเช่นกัน มันเป็นเพราะเราที่ทำให้เขาสูญเสียทุกอย่างที่เขาสร้างไว้ในเมืองอันหลงกูหลิงสู้กล่าวพลางทอดสายตามองออกไปในระยะไกล อย่างน้อยเขาก็สามารถเดินต่อไปได้ เขาอยู่ในเมืองอันหลงมานานเกินไป ตอนนี้ชีวิตของเขาหยุดนิ่งอยู่กับความราบเรียบมากเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเป็นผลดีต่อการบ่มเพาะพลังของเขามากกว่าเฉินเซี่ยงกล่าวมันเป็นเพราะเขาไม่สามารถทะลวงระดับพลังได้เขาจึงเลือกที่จะทำธุรกิจต่างๆและมองหาสหายในเวลาว่างเช่นนี้ เจ้าช่วยเขาได้ไหม กูหลิงสู้ถามข้าคิดว่ามันคงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเจ้าที่จะช่วยเขาให้สามารถทะลวงระดับ มันไม่ยากจริงๆแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะมีโอกาสนั้นไหมเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มบาง นี่คงเป็นโชคชะตา กูหลิงสู้ชื่นชมเฉินเซี่ยงอย่างมาก ท้ายที่สุดแล้วนางก็ไม่สามารถช่วยเหลือใครให้ทะลวงระดับได้แต่เฉินเซี่ยงสามารถทำได้และความสามารถในการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาเช่นนี้มันก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่งสำหรับนาง ขึ้นอยู่กับเวลาโอกาสของเขาก็เช่นกันเฉินเซี่ยงกล่าว น้องชายเฉินเจ้าคิดว่าพี่สาวกับข้าควรจะเข้าร่วมการประลองในงานชุมนุมเซียนอมตะหรือไม่ ปีศาจจนพาเมื่อเทียนกล่าวถามข้ากับพี่สาวไม่ได้อ่อนแอเราจะสามารถทำผลงานได้ดีในการประลองแน่นอน เฉินเซี่ยงมองไปยังกูหลิงสู้ก่อนจะกล่าวหลิงสู้เจ้าคิดยังไงกับเรื่องนี้เจ้าอยากเข้าร่วมการประลองไหม ไม่ กูหลิงสู้ส่ายศีรษะก่อนจะกล่าวน้องสาวกับข้าต่างก็ฝึกฝนทักษะเทพเหยาเทียนหากการต่อสู้ในการประลองรุนแรงกว่าที่เราคาดไว้ทักษะเทพเหยาเทียนอาจถูกเปิดเผยได้ จริงด้วย ที่นี่คือดินแดนของมหาบรรพกาลหลง แน่นอนว่ามันจะต้องมีคนที่แข็งแกร่งเข้าร่วมในการประลองครั้งนี้เฉินเซี่ยงพยักหน้าเบาๆการเข้าร่วมการประลองอาจทำให้พวกเขาถูกเปิดเผยตัวตนได้ แต่ข้าเป็นห่วงที่เจ้าต้องลงประลองคนเดียว ปีศาจจนพาไม่เทียนกล่าวด้วยใบหน้าบึ้งตึง เอาหน้าไม่มีอะไรต้องกังวลหรอกเฉินเซี่ยงยิ้มบาง ดูเหมือนเจ้าจะไม่ได้บ่มเพาะพลังมาระยะหนึ่งแล้ว หากพูดตามตรงหลักฐานพลังของเจ้าค่อนข้างต่ำและเจ้าควรจะต้องเสริมสร้างความแข็งแกร่งของเจ้าโดยเร็วที่สุดปีศาจจนพาเมื่อเทียนกล่าวเจ้าน่าจะบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรเพิ่มอีกสองสามดวงนั่นน่าจะดีที่สุด มันไม่ง่ายเช่นนั้น เฉินเซี่ยงบังคับรอยยิ้มวิธีบ่มเพาะของข้าค่อนข้างพิเศษส่งผลให้การเสริมสร้างความแข็งแกร่งของข้าไม่ได้สะดวกราบรื่นอย่างที่คิด ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เองหรอกหรือปีศาจจนพาไม่เทียนพยักหน้าเบาๆนางรู้ดีว่าเฉินเซี่ยงง่วนอยู่กับการทำสิ่งต่างๆในช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นผลให้เขาไม่สามารถมุ่งเน้นไปที่การเสริมสร้างความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว จริงสิหากพวกเจ้ามีเวลาก็ช่วยบรรจุพลังในดวงกมลไว้ให้ข้าเพิ่มเติมเฉินเซี่ยงกล่าวข้าต้องการอำนาจพลังของพวกเจ้าเป็นปริมาณมาก เฉินเซี่ยงยังไม่ได้ฝึกฝนทักษะเทพเหยาเทียนและทักษะจิตปีศาจวิญญาณภาอย่างเต็มที่ซึ่งเขาคิดว่าจะต้องกักตุนอำนาจพลังของพวกนางเอาไว้เท่าที่จะทำได้ หลังจากนั้นกูหลิงสู้และปีศาจจนพาไม่เทียนก็กลับไปยังห้องพักของพวกนางระหว่างที่พวกนางบ่มเพาะพลังก็ยังคอยบรรจุพลังในดวงกมลให้กับเฉินเซี่ยงไปด้วยเช่นกัน เฉินเซี่ยงนั่งพักผ่อนบนเก้าอี้บนระเบียงเขากินและดื่มน้ำผลไม้หวานๆพลางชื่นชมดวงจันทร์กลมโตบนท้องฟ้าอย่างเงียบๆแม้ว่าเขาจะกล่าวว่าหลักฐานพลังของตนเองหยุดชะงักแต่ความจริงแล้วเขาพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับมีมาตุรังสรรค์ท่าพิภพสายสัมพันธ์สวรรค์เร้นลับของเฉินเซี่ยงจึงได้รับความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอย่างมากและนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีการพัฒนาในทุกๆด้านอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตวิญญาณของเขา ยิ่งไปกว่านั้นสายสัมพันธ์สวรรค์เร้นลับของเขายังเทียบได้กับการมีมาตุรังสรรค์ขนาดย่อมซ่อนอยู่ภายในจิตวิญญาณ กล่าวคือในส่วนลึกจิตวิญญาณของเฉินเซี่ยงมีมาตุรังสรรค์ที่ปลดปล่อยอำนาจพลังรังสรรค์อย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา อำนาจพลังรังสรรค์นี้ได้การขัดเกลาจิตวิญญาณและร่างกายของเขาตลอดเวลาแม้ว่าเขาจะไม่ได้เก็บตัวบ่มเพาะแต่เขาก็ยังสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้อย่างต่อเนื่อง กลางดึกคืนนั้นฟงเฉินก็ได้ติดต่อมา น้องชายเฉินข้าเพิ่งได้ข่าวด่วน คนของวิหารโอสถสวรรค์กำลังตามจับตัวใครบางคนในเมือง น้ำเสียงของฟงเฉินเต็มไปด้วยความกังวลตอนนี้ทั้งคนของเจ้าเมืองและคนของนิกายมังกรอี้เทียนต่างก็ร่วมมือกับวิหารโอสถสวรรค์เพื่อไล่ล่าใครบางคนอยู่ พี่ชายฟงไม่ต้องตื่นตระหนกคนพวกนั้นไม่ได้มาจับตัวข้าหรอกเฉินเซี่ยงกล่าวยามนี้ข้านั่งอยู่ริมระเบียงโรงเตี๊ยมอย่างผ่อนคลาย จริงหรือนี่ ข้านึกว่าเจ้าเผลอพูดเรื่องการฝึกฝนวิธีปรุงยาให้คนอื่นรู้ซะแล้ว ฟงเฉินถอนหายใจด้วยความโล่งอกเช่นนั้นข้าจะไปสืบดูว่าพวกเขากำลังไล่ล่าใคร ระวังตัวด้วยพี่ชายฟง เฉินเซี่ยงกล่าวเตือน ไม่นานหลังจากนั้นฟงเฉินก็ติดต่อกลับมาอีกครั้งต้องยอมรับว่าฟงเฉินมีแหล่งข่าวที่ดีมากเห็นได้ชัดว่าเส้นสายของเขาที่สร้างไว้ตลอดหลายปียังมีประโยชน์อยู่ไม่น้อย น้องชายเฉินคนที่พวกนั้นตามจับตัวคือหัวขโมยเม็ดยาของผู้อาวุโสแห่งวิหารโอสถสวรรค์ฟงเฉินกล่าวด้วยความผ่อนคลายมันเป็นเรื่องดีที่พวกนั้นไม่ได้พุ่งเป้ามาที่เจ้าแต่ก่อนหน้านี้ข้าตกใจมากจริงๆพี่ชายฟงท่านรู้ไหมว่าวิหารโอสถสวรรค์อยู่ที่ไหน เฉินเซี่ยงถาม น้องชายเฉินเจ้าอยากรู้ที่ตั้งของวิหารโอสถสวรรค์ไปทำไมฟงเฉินรู้สึกกังวลขึ้นมาทันที ไม่มีอะไรมาก ข้าเพียงแค่อยากรู้ว่าที่ตั้งของวิหารโอสถสวรรค์อยู่ที่ไหนข้าจะได้หลีกเลี่ยงพวกนั้นได้เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มพี่ชายฟงอย่าบอกนะว่าท่านกำลังคิดว่าข้าจะเดินเข้าไปหาคนพวกนั้น เปล่าซะหน่อย เอาเป็นว่าข้าจะบอกที่ตั้งของวิหารโอสถสวรรค์ให้กับเจ้าฟงเฉินกล่าวจากนั้นจึงบอกที่ตั้งของวิหารโอสถสวรรค์ให้เฉินเซี่ยงรับรู้ หลังจากที่เฉินเซี่ยงรู้ตำแหน่งหอคอยของวิหารโอสถสวรรค์ประจำเมืองหลงสู้เขาก็ตัดสินใจที่จะออกไปตามหาคนของวิหารโอสถสวรรค์ทันที
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ